鮮やかな It's brand new day かかるから Go and take away またとない命燃やして戸惑いは Take it all the way どこまでも。
ว่ามันคืออะไร ไม่รู้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไดโนเสาร์ทุกคนนะครับ คงคิดว่าไดโนเสาร์คืออะไรงั้นเหรอ ก็ไทแรนยังไงล่ะ ไทแรนไทแรนโนซอรัสอ่ะ เข้าใจเปล่า เข้าใจมุกไว้เนี่ย เออ โอเค เปลี่ยนการแนะนำตัวใหม่แล้วนะ โอเค ก็กลับมาอยู่กับ Summon Night ใน part ที่ 15 แล้ว และก็อยู่กับเพื่อนเหมือนเดิม ใครครับ
ใครก็ได้
มันกวนตีนกูอีกแล้ว ไปดีกว่า มาขอเพิ่มเสียงหน่อยแล้วกันนะ ถึงเสียงดนตรีมันจะโง่ๆหน่อยก็เถอะ โอเค ไปดีกว่า รู้สึกว่าเราจะมาเล่นเกมมาริโอกันใช่ไหมเนี่ยทำไมน่ะเหรอ กูเห็นท่อ และซึ่งมันเข้าได้แน่นอน ขอสำรวจแป๊บ เอาเจอมอนแล้ว เจอมอนแล้ว โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งยิงตู แน่ฮันแน่ เฮ้ย เออ อย่าเพิ่งยิงไอ้เพื่อนญาติ ใครเป็นญาติมึงใช่ไหมมึงคงอยากถามอย่างนี้ ไม่เป็นไรกู เอ้ย เอาไป โอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวอาวุธพัง no ไอ้เหี้ย อาวุธพังเกมนี้แม่งยิ่งพังแบบถาวรซะด้วยสิ
พุ่งเมลิน ว้าว
no
พุ่ง
ชิบหายแล้ว
ว้าว
ชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับ no
So amazing.
ผมขอบอกเลยว่าคุย เฮ้ย ในที่สุดผมก็ได้ใช้ skill ในตำนาน skill โหลด save และซึ่ง ทางนี้มันก็เดินลัดได้นะเว้ยเพื่อนนะ มันก็เดินลัดได้ แต่ทำไมตูไม่ลัด โอ้ยเกือบโดนขย้ำ
ไม่รู้ถามพ่อเจ้าดู
เฮ้ย มันเดินลัดได้ทำไมกูไม่เดินลัดวะ
ก็ไม่รู้นี่
เฮ้ย ปวดหัวเลย
ถามกูจะรู้ไหม
ไปดีกว่า โอ้ กล่อง3กล่อง ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
มันไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่ ไม่มี
โอ้
มี4กล่องได้มา1 2กล่องที่5คือได้แน่นอนไม่รู้คือได้อะไร Conductor Rod Conductor Rod
ดูเหล็กเหรอ
คุย ไป โอเค เดี๋ยว กลับไปก่อน อ้าวกำ กูโผล่มาห้องไหนแล้วเนี่ย ดือตือมินิแฟนเอ๊ะนั่นมัน เฮ้ยวาลิน
นั่นมันบิ๊กแฟน
เจอนายสักที ไม่ ตอนนี้กูแปลมั่วอยู่นะ
กูจะจีบมึง
และกูจะขึ้นไปบนชั้นสุดบนสุดงั้นเหรอ
กูจะเอา
ว่าแต่
มึงเป็นผัว
มาสเตอร์ซากุโร่ทำอะไรอยู่
มันจะจับ
ฉันไม่คิดว่านะ
มันจะเย็ดผัวมึง
We to worry him นะพวกเราคงไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะเขาคือคาบหลอดนายลืมไปแล้วเหรอ พวกเราก็สบายดีอยู่นี่แหละไม่ต้องห่วง
รู้ไหมว่าเขาแข็งแกร่งมากเลย
คุยมึงหยุดพูดสิ
ใจร้อนจัง
ไม่มีทางอ่ะมันคงอันตรายแน่เลยนะ เขาสบายดีนะ ไปแล้ว มาแล้วก็ไปอะไรวะ อยู่ไหนวะ ทางไปต่ออยู่ไหนวะ อยู่นี่ไป ทางนู้นทางนู้นมาเรียบร้อย ตอนนี้เดินมั่วครับไม่รู้เรื่องที่อะไรเลย
ร่าเลมี่
นี่ไงเจอทางออกละ
ใน Summon Night มีตัวละครชื่อเลมี่ไหม
ไปดีกว่า ตุ้มตุ้มตุ้มทางนี้ทางไหนวะ เอ้ยเดี๋ยว ไอหุ่นกระป๋อง งี่เง่า
กูอยากมีเมียชื่อเลมี่
ตายซะ
เลมี่
เสียบ
เขียนลงไป
อาพอง ไอปลาหมึกไฟฟ้าช็อตนี่เฮ้ยเดี๋ยว เกือบโดนไฟดูดได้สัตว์นี่ เฮ้ยเดี๋ยว ครูมาพูดเฮียอะไรตอนนี้ จะดังเฮียอะไรเนี่ย อัดเกมอยู่
ก็มันกลับบ้านแล้วไง
เดี๋ยวกูตัดตรงนี้ออกก็ได้ เนาะ ตื้อตื้อตึง
อยากเปิดให้มึงฟังมากเสียงพากย์ไทยน่ารัก
เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยว เราได้รับไอเทม golden มากาตามะโอ้ชื่อเท่มากเลย อาจจะเป็นไอเทมของญี่ปุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ไปเลย let's go
เอ๊ะในโทโฮก็มี
คืออะไรวะเนี่ยเข้าไปครับห้องอะไรไม่รู้รู้แค่เข้าอย่างเดียวเฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นมา an item
เย่
จิ้มอุ้ยจิ้มกากมากเลยหอกเฮียนี่โคตร noob ไปแล้วไอ้สัส ไอเทมอะไรวะแม่ง noob จัด
มาเร็วเอาไปกิน
คือกูจะไปโด้ของเว้ยแล้วมันไปทางไหนวะ ไหนวะ เฮ้ยหยุดหยุดไอ้แมลงเออไม่ใช่ไม่ใช่แมลงหุ่นยนต์ ไป เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ดีมากอย่าเพิ่งตีกู หยุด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  <laughs> ไหนวะไอเทมเจอแล้วเรียบร้อย นี่ขุด Electric Stone โอ้ สามารถเปลี่ยนร่างโปเกมอนได้ใช่ไหมเนี่ยไอเทมอันนี้ทุย ทางไหนวะ นี่ไงทางออกเจออีกแล้วทางออกทางใหม่ด้วยนะไม่ใช่ทางเดิม เอนี่มันอะไรวะไปต่อดีกว่า ชืบนี่ มุดท่อแบบมาริโอไปแล้ว
เปลี่ยนเศร้าตึ๊ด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 
ซึ่งมัน โอ้ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย นายคือตัวอะไรอย่าพึ่งตีตู วีพอนชิว ให้หยุดอย่าพึ่งใช้ท่าพุ่งชนมันจะใช้ท่า spark ว่ะ
เย่
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดอย่า spark
มัน
มันใช้ท่า Thunder Shock เหรอ เดี๋ยวอย่าพึ่งเพื่อนอย่า โดนท่า spark
เย่
เลือด999
เย่
โดนท่า spark อีกแล้ว
เย่
ไม่ระคายผิวฉันหรอก
เย่
หยุดอย่า spark
เย่
ถอย ไม่ใช่ spark มัน
เย่
ยังมีการโดนไฟฟ้าสถิตอยู่
เย่ เย่
ซับ
เย่
นี่เรียบร้อย
เย่
level up
เย่
item
เย่
ซดน้ำอะไรไม่รู้คอตเส้น potion ซดเลย เลือดเกือบเต็ม
เย่
ไป
เย่
คืออุ้ยเจอจุด save
เย่
ชัยโย
เย่
ฟอร์ดมิลาน่า
เย่
เอ้ยกดผิด
เย่
เกือบออกเกมแล้วไหมล่ะ
เย่
นี่ ไปทางไหนห้องนี้ มันคือห้องอะไรวะเนี่ย
มันคือห้องตึ๊ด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 
ไป เกือบโดนตีตูดแล้ว เฮ้ยหุ่นยนต์งี่เง่าพวกนี้ เฮ้ยแล้วตูจะไปตูจะออกบ้านแล้วอีก เลือด 1,000 สารเร็ว
เอา โมเลมอนมาเล่นเหรอ
โอ้โอ้โอ้ my god
เย่เย่
โอ้อาวุธเกือบแตกไอ้เหี้ย อาวุธเตือบ
เกือบเฉย
อาวุธเตือบ โอ้ย
เป็นไรมากเปล่า
อาวุธเตือบแตกแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เฮ้ยนี่มันทางลับ ซึ่งไม่ค่อยลับเท่าไหร่เลย นี่มันจุดฮิวในตำนานโอเค ทุก skill รีหมดแล้ว
เย่
อาริกาโต โอ้
อาริกาโตโกไซมัส
เอ้ยกูจะหนีมันทำไมวะกูก็มีจุดฮิวใกล้ๆกูจะกลัวมันทำไมวะ
เย่
ไปดีกว่า
กระจอก
อ่ะหวัดดีเฮ้ยวาลินมีอะไรเหรอ ชิ โอ้ทหารว่ะขอโทษครับท่าน master รูเบิร์ต พวกเราจับเด็ก3คนนั้นไม่ได้ครับแต่พวกเราคาดว่ามันอาจจะอยู่ใน fort นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาคงจะเรียกว่าท่าเรือนี้มั้งนะ
ผีเขาเหมือนอะไรกัน
ขอโทษครับท่านแต่ผมคิดว่านั่น จะลองทำดูอีกรอบหนึ่ง
เป็นไรมากเปล่า
อะไร ของคุณคิดอะไรอยู่ครับท่าน ทำไมแกไม่รีบล่ะ ท่าเรือนี้คือกับดักหนูไงล่ะ พวกเราสามารถจับมันได้นะ นั่นเหรอครับ So you take can credit เครดิต <laughs> หมายถึงอะไรวะ
ให้เครดิตกูด้วย
ให้เครดิตกูด้วยอยู่ คลิป อยู่ใต้ description อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว This is my strategy คือเหี้ยอะไรวะ โอ้ Master รูเบิร์ตคุณนี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะ
คุณเนี่ยมันสุดยอดแห่งความอัจฉริยะ
เออ ฉันรู้แล้วล่ะ เอาละพวกเราควรทำยังไงต่อไปดีนะ
กูมันฉลาดไม่ต้องชมกูมาก
เออ พวกเราควรเข้าไปข้างในครับผม ดี
ดี
ตอนนี้ทำไมไม่เข้าร่วมกับไอ้หนูพวกนั้นล่ะ นี่มันแย่มากเลยนะเนี่ย ที่พวกมันว่าเราว่าหนูเนี่ยอ่ะโอ้พวกเราต้องไปที่ไหนทำอะไรสักอย่างแล้ว พวกเราพูดอะไร come on อ๋อ ไปบวกเลยว่ะแม่งสายบู ฉันรู้แล้วไอ้หนูมากับ Guardian Beast สินะ Mister Hero เอ้ย
นี่เหรอ
ไอ้ลูกของวีรบุรุษ
Son of Hero
มีคำครับหลอด แกพูดอะไรของแกวะ อู้ปวดหัวจริง ๆ เลยนะเนี่ยนะ Have I lost เหี้ยอะไรของมันวะไอ้ช่างแม่งเหอะ
I lost my memory
ไม่คนละอย่างละ
อืม
หุบปากไปเลยไอ้บ้าเอ้ยอ่ะกูไม่ได้ด่ามึงนะ
ใจร้าย
<laughs> He come other day เออช่างแม่งเหอะ อะไรจะขายดาบในตำนานเหรอ
คันหูจังเลย
เออเออเออ buy you buy them buy them นี่หมายความว่าไงวะ
กูสามารถซื้อมันได้
You of course เออใช่แน่นอน ฉันจะบึ๊บบึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออช่างแม่งเถอะเออแปลไม่ได้แล้วบ๊ายบาย อันนี้ใช่แปลว่าคำสาปแกป่ะ
ฮัลโหล
คืออะไรวะ อะไรยูยู
คืออะไรกูไม่รู้
อืม
คอร์สอะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้เคยดูฟังแบบนี้
เออช่างแม่ง
ช่างหัวแม่มัน
เฮ้อแกคงได้สู้กับลูกน้องฉันนะที่ไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันจะไม่สู้เว้ย ไอ้ห่าเอ้ย หัวหน้าแม่งไม่ใช่หัวหน้าพระเอกแม่งพูด ไอ้ bastard ไอ้ bastard
ไอ้บัดซบ
โทษทีแล้วกันนะ หนีไปแล้วลูเบิร์ตพวกเราไม่ให้แกไปไหนหรอก มาหาพวกเราสิ ฉันโกรธแล้วนะ บวกเลย
พวกแก
จัดไปสีดอกแล้วบอกว่าสิตบมึง
เกลียดเสียงเธอ
นี่ถือขวานงั้นเหรอ เอ็นชาร์จน้ำแม่ม ไปเลยนะจ๊ะ เบเบ้นี่กูฟันเร็วกว่าเว้ย เฮ้ยเจ้าเอ้ยขวานทำไมตีเร็วกว่าดาบนี่ฟันแม่ม noob ไอพวก noob มานี่ไอพวก noob นี่ เป็นไงล่ะเจอ combo ดาบในตำนานเนี่ยไม่ใช่ในตำนานดาบ noob นี่ Victory Winner ซาสึเกะ เงินได้มา1,000 ทหารพกเงินแค่นี้เหรอก็ถือว่าเยอะนะ เฮ้ยเขาแข็งแกร่งจริงๆ ถอยทัพ สองคนมันเรียกว่าทัพได้แล้ววันเนี่ย แน่นอนว่าฉันแข็งแกร่ง <laughs> รูเบิร์ตสำหรับฉันแล้วมันก็แค่ลูกหมาซาสึเกะไปหารูเบิร์ตกันพวกเราต้องออกจากที่นี่แล้ว ใช่ โอเคต้องออกแล้วคือกูต้องเดินกลับใช่ไหม ทางนี้พวกเรามาทางนี้เลยที่บันไดนี่เลยเอ๊ะมันไปพาเพื่อนมันมามันไม่ได้จะหนี เอ๊ะเดี๋ยวเสียงมาจากใต้บันไดนั่นชิบหายแล้วมันคงพาเพื่อนมาเนี่ยเลย อะไรนะ แปลว่าพวกเราต้องสู้กับมันใช่ไหมเนี่ย ไม่มีเวลาแล้วต้องหนีแล้วพวกเราจะ ลองหยุดดูอะไรสักอย่างช่างแม่งเถอะ ฉันรู้นะเป็นความ ดีนะแบบนั้นนะโอเคจัดการเลย โอ้นายช่างเป็นคนดีซะเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยว จะล้มทำไมไม่ใช่จะล้มจะเจอมอนทำไม ลงได้ไหมเนี่ยได้เฮ้ยนี่มันมีท่ออยู่ ถ้าไม่ลงนี่หมายความว่าไงวะเออลองไม่ลงดูดิ อ้าว ไม่มีทางอ่ะมันอันตรายไปอ่ะ รู้สึกว่าจะไปพร้อมกันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย นายเจ้าจริงเหรอดูนั่นดิ
ใช่ฉันจะเอา
โอ้ใช่มัน ต้องลงไปทางนี้แหละทำดีมากซาสึเกะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนวาลิน
ฮะ
ลงไปแล้วไต่ท่อลงไปเฮียโคตรสูง
ซาสึเกะ
พวกเราต้องทำใช่ป่ะ จุด
พวกเราต้องทำมันด้วยกัน
เธอบินได้ไม่ใช่เหรอพากูลงไปหน่อยสิ โอเคงั้นก็ไปกันเถอะอายาเสะตึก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 สรุปกูก็เดินลงมาเองเหมือนเดิม
เย้
เฮ้ยมันอันตรายอยู่นะเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
โอเคงั้นก็ไปจับรูเบิร์ตกันดีกว่า save อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ที่จริงอี summon เราแม่งบินได้แล้วเว้ยแต่มันไม่พากูบินลงมา <laughs> ไปตัด โอเคออกมาข้างนอกกันดีกว่าไหนรูเบิร์ตมึงอยู่ไหน ดูนั่นสิวาลินนี่มา เฮ้ยซาสึเกะ ไม่ต้องห่วงฉันจัดการพวกนี้ได้นะ แต่ตัวฉันเองฉันสามารถจัดการมันได้ ซาสึเกะอันตรายมีบางอย่างกำลังมาที่นี่ อะไรนะ
ใช่เราต้องรีบไป
เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเจอกันอีกแล้วนะ
ใช่พวกเราเจอกัน
มาสเตอร์รูเบิร์ต โถ่เอ้ยทหารไร้ประโยชน์ แค่จัดการเด็กแค่นี้ก็ทำไม่ได้โถ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณบ้าไปแล้วเหรอ ครับหลอดก็ ครับหลอดต้องเป็นคนดีสิ ที่จริงแผนของคุณน่ะ เพื่อตัวคุณเอง เดี๋ยวเลนลียินไอ้ยายาอะไรของมันเนี่ยอ่านไม่ได้
ยาย่า
<laughs> แกก็เหมือนกันนี่ อะไรของมันไม่รู้ จะเขาเรียกว่าอะไรวะ จะใส่ซื่อเกินไปแล้วนะ
Innocent
ฮีโร่ชินเทสึ ลูกของฮีโร่ชินเทสึนี่ก็เหมือนกับพ่อมันเลยนะ
พ่อมัน
ใช่เขา ยอดเยี่ยมมากเลยเขาสอนฉันมาอย่างนั้นแหละ ครับเราต้องแข็งแกร่งและใจดีนะ เนี่ย ช่างมันเถอะซาสึเกะ จัดการด้วยนะ โอเคฉันจัดการเขาเอง ซาสึเกะ โอเคฉันเข้าใจแล้วฉันจะ RIP RIP ด้วยประเด็นแม่ง จัดการไอ้หมอนั่นให้ไปสู่สุคติด้วยนะ หุบปากไอ้เด็กบ้า
เนี่ย
อือหือ ไม่ดู กลับบ้าน อะไรวะ Black Spirit จิตใจสีดำ ฉันจะอัญเชิญ สาม ฉันจะ summon สามตัวจาก dimension Nether อะไรสักอย่าง Nether นี่เช่นใน Minecraft เปล่าวะ ทำไม monster มันดูหน้าตากากๆจังวะ นายไม่มีทางจัดการฉันได้หรอกฉันไม่มีทางแพ้ปีศาจอย่างนายหรอกนะนี่คำพูดพระเอกนะเนี่ยแม่งโคตรหล่อ เฮ้ยหยุดรูเบิร์ต เฮ้ยทำไมในหน้านี้มันหล่ออย่างนั้นทั้งที่นอก ทั้งที่หน้าอนิเมะมันโคตรจะอุบาท
อืม
แต่พอเข้ามาในฉากต่อสู้มึงหล่อจังเลยอ่ะ จะทำอะไรตะลุง แม่งหน้าเหมือนโมริโคโกโร่ตอนเป็นซุปเปอร์ไซย่าเลย <laughs> โมริโคโกโร่เวอร์ชันซุปเปอร์ไซย่า
โมนี่โคโครวย
มาสว่านกับดาบใครจะชนะวะ มา ดาบกับสว่านมาดูกันเลย เฮ้ยเจ้านะดาบชนะแน่นอนครับดูจังหวะนี้แล้ว นะ โอ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะหิวเลือด enchant ว่ะ enchant กันเหรอลุงไม่มีทางชนะฉันได้ลุงหยุดนะลุงเลนแลกหมัดกันไปเลือดเราเยอะกว่าเราได้เปรียบเว้ย
เย่
เฮ้ยเจ้า ไปเลย ไอ้แกยอมแพ้ได้แล้วเองไม่ชนะข้าหรอกข้าคือเทพทรู เอ้ยไอ้ลุงบ้าโอ้ยตีแรงสัตว์ แพ้ได้ยังไง โอเคมาแล้วจัดการ ฮุโจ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 เฮ้ยเดี๋ยว กลางโล่แป๊บ อะไรอ่ะเองจะไล่เวทเหมือนกันนะแต่ลุง เฮ้ยเดี๋ยวลุงทำจริงดิ โนลุงไล่เวทอีกแล้วลุงตู เดี๋ยว Enchant Aqua
หนีทางคนนี้
ทำงาน เดี๋ยวเจาะเกาะกูแล้ว
ไม่
ไอ้เหี้ย
เราทำไม่ไป
ฮะไม่รู้ดิ ไปเลย มาไอ้แกนี่ต้องรีบฆ่าต้องรีบฆ่าจังหวะนี้ต้องรีบฆ่าแล้วต้องรีบฆ่า เดี๋ยวไอ้แกตายซะ หอกตีหอก ตีหอกโอ้ยเหี้ย
ออก
จะโดดมาเหรอตะลุงไม่ได้แดกหรอก
ออก
จะโดดมาเหรอไม่ได้แดกบอกแล้วบอกว่าไม่ได้แดกอย่าโดดมาเลยลุงผมไม่เอาอย่าโดดมาเอาเหี้ย มาเฮ้ยลุงไล่เวททำไมวะลุงจะไล่เวทอะไรวะ พ่นไฟฟ้าแสนโวลต์ no อีกโชคดีกูแดดทัน ลุงวืดแล้วลุงสู้ผมไม่ได้หรอกผมบอกแล้วลุงสู้ผมไม่ได้เดี๋ยวกลางเวทแป๊บนึง มันกลางเร็วกว่ากูอะ ชิบหายแล้วมันพ่น <laughs> เดี๋ยวลุงพอลุงครับใจเย็นก่อนนะ อย่าโดนนะเว้ย หูเกือบตายเหี้ย หิวเลือด เลือดเหลือ32โดนตีทีเดียวตายแน่นอน เกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนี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 อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้อย่าเน้นการปะทะ เฮ้ยเดี๋ยว ขอกลาง Assault Guard ก่อน ขอนิดนึงลุงใจเย็น ลุงไม่ชนะผมหรอก ผมบอกเลยลุงไม่ชนะผมหรอก ลุงไม่ชนะผมหรอกเกือบทำอาวุธกูแตกแล้วไม่ละไอ้สลัดผัก Victory winner ซาสึเกะ เงิน1,800ครับผม ชนะแล้วเยดโด อ่ะบวก attack กับอันนี้เลยป้องกัน เฮ้ยใช่ฉันทำได้รู้ไหม ทำได้ดีมากเลยซาสึเกะนายชนะ ขอบใจแต่ นายก็ทำได้เหมือนกันนะ ไม่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเกิดอะไรขึ้นกับฉันเป็นคาบหลอนนะเว้ย หยุดทำแบบนั้นได้แล้วนะโรเบิร์ต ใครที่จะลองจุดจบแบบนั้นนะ มันไม่ดีเลยนะที่จะเข้าร่วมกับ ความชั่วร้ายอะไรประมาณนั้นขอเรียกไอ้ไดรายยันยานอะไรนั่นเป็นความชั่วร้ายแล้วกันนะ มาสเตอร์ซากุโร่ มาสเตอร์ซากุโร่อยู่ในนั้นด้วยเหรอ ฉันก็หน้าใหม่เหมือนกันน่ะ ใช่ฉันอยู่ในนั้น และมีบางอย่างที่เหมือนกับครอบครัว ใช่ไหมวะแปลมั่วนั่นแหละ มาสเตอร์โรเบิร์ตทำไมไม่ลองถาม ในตัวนายดูล่ะ ฮะ โอออนเข้ามาใช่ไหม โถ ฟังดีๆนะนิดเดียว ข้างในมันสร้างด้วยชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆของจิตแห่งเปลวไฟ Parista The Holy of Spirit of Cities of Sword หมายถึงเมืองเราแหละ ฮะ เหมือนจะบอกว่าไอ้ความชั่วร้ายหานั่นมันอยู่ในเมืองเรานั่นแหละ คือเราต้องหาชิ้นส่วนไฟอะไรเพื่อควบคุม Parista นั่นก็คือน่าจะเป็น last boss ของเกมนี้มั้ง ใช่อย่างนั้นแหละ นั่นรูเบิร์ตนายจะทำอย่างนั้นเหรอ <coughs> นั่นคือโชคชะตาของนายเหรอ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ยูเล็กซ่าออฟดันอะไรของมันไม่รู้อะช่างแม่งเหอะ ใช่ฉันอะไรไม่รู้ มาฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะเรื่องอะไรแล้วเราก็กด อย่ามาพูดกับยูเล็กซ่าอย่างนั้นนะ ฮะ ถึงฉันจะไม่อะไรกับยูเล็กซ่าอะไรก็เถอะ แต่เขา ช่างแม่งเถอะแปลไม่ได้ แต่เขาเป็นฮีโร่ของลูมารินะ ฮีโร่ครับลอร์ดนั่นเหรอไม่ละ แกไม่สามารถทำเงิน ไอ้นี่แม่งสนแต่เงิน แก หยุดนะวาลิน แต่เขา พูดให้กับพ่อของซาสึเกะขนาดนั้น และยูเล็กซ่าด้วย ฉันเข้าใจแต่ถอยไปก่อนฮะ อะไรกัน โว้โหย ข้างหลังระวัง เกือบโอ้ยเจ็บ <laughs> ไอ้เดี๋ยวไอ้ยูเล็กซ่าไม่ใช่ไอ้รูเบิร์ตไปไหนวะ อย่าบอกว่าโดนทับ พระเจ้า นั่นมัน ระวังข้างหลัง เป็นไรแมวซากุโร่ มาสเตอร์ซากุโร่วาลิน ฉันไม่เป็นไรแต่มาสเตอร์ซากุโร่น่าจะเจ็บนิดหน่อยนะแต่ ปกป้องซากุโร่ด้วย โอเค เอาดาบอะไรออกมานะเฮ้ยนั่นมันดาบของพ่อกูนี่หว่า ไม่ต้องห่วงนี่คือชิ้นส่วนของอันที่มันว่านแหละไอ้ Holy Spirit น่ะ นั่นยัง ไม่หมดเท่านี้หรอก Stay away you are hurt คุณเจ็บอยู่นะ วารินนายก็เจ็บเหมือนกันไม่ใช่เหรอ นายยังดาบไม่เทพพอหรอก แม่งมั่วแล้วตอนนี้ ฮี บ้าเอ้ย ต้องสู้อีกแล้วเหรอ Parista เอาตัวนี้ไม่ใช่ last boss เหรอ
Parista
พาไม่ใช่พาไม่ใช่บา ไอ้ห่าแม่งโหดมาก จะสู้ได้จะสู้ ยิ่งไม่ได้ออกป้องกันมาด้วยเดี๋ยว
จันทรา
โอ้ my god เดี๋ยว เกือบโดนแดก
หล่อชิบหาย
แม่งสัตว์ประหลาดหน้าโคตรเหี้ยเลย สัตว์ประหลาดหน้าตาอุทุบาทมาก โอ้โหดาบตูจะแตกแล้ว ดาบตูจะแตกแล้วเฮ้อ เดี๋ยวจะอย่าแดกกู เกือบโดนแดกแล้ว โอ้ยเดี๋ยว ไอ้ Parista หยุดเลยไอ้บ้า มา Weapon Shield ดาบจะไม่มีวันพังครับท่านี้เป็นท่าที่ค่อนข้าง ไอ้บ้า เอ้ยหยุดอย่า แม่มึง เฮ้ยเดี๋ยวหิวเลือดแป๊บหนึ่งเองอย่าพึ่งเองนะ หยุดเลยนะไอ้บ้า ไปไกลๆส้นบาทาข้าเลยนะ บอกให้ไปไกลๆโอ้ย ตีซะเหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยวมันจะสวบแล้วเอ้ยไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยจะแดกกูอีกแล้วโน เอาฟันก็ไม่ถึงก็มา เอาไหมถอยดีมาก โอ้ยโดนแดกแล้วจะโดนแดกไหมเนี่ยกู เฮ้ยเดี๋ยวอย่า ไม่ถึงจำผิดไม่ถึง โอ้ my god ค่อยๆสับแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวพ่นไฟ ตัวแสบเอ้ย แม่งสู้ไม่ได้อ่ะ บอกเลยว่าสู้ไม่ได้ครับ ถ้าแพ้ก็คือไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะ แดกเลือดทีกูเลือดลดครึ่งหนึ่ง ไอ้ขี้โกง เฮ้ยมันจะใช้ท่าพ่นไฟโอ้ยจะหลบยังไงวะ เกือบตาย เฮ้ย ยา ทีอย่างนี้เสือกไม่โดนแม่ง โดนตีอีกนิดเดียวกูตาย <laughs> เกือบตายแล้วไอ้สัตว์ ป้องกัน ตายเจอกันวัดหน้าครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนคนที่ดูคลิปอยู่อย่าเพิ่งไป ก่อนจะไปนะกดติดตาม แล้วก็กระดิ่งด้วยนะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคนที่ติดตามโปเกมอนและ Summon Night ที่คนดูโคตรน้อยเลย แต่ไม่เป็นไร ก็กดติดตามด้วยนะโว้ย
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?